ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บท้ายทอยนะคะ เป็นงานไล่เฉดแล้วก็เก็บด้านบนส่วนนี้ให้มีความเข้ม แล้วก็ตรงนี้ที่มีความผมบางคือเก็บให้เสมอกันเลยนะคะ แล้วก็เก็บลายจรด้วย ทุกคนวันนี้มีลายจรด้านข้างนะคะ ทั้งหมดทั้งศีรษะเลยแล้วกันเนาะ ช่างเจี๊ยบแบบ อธิบายไม่ถูก แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็น ซึ่งพี่ลูกค้าจะมีความแบบกรอบหน้าสวยมากๆนะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะไปทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาสักไรผมนะคะ ปิดช่วงขวัญนะคะ ช่างเจี๊ยบอาจจะกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าพยายามอยากจะให้เห็นนะคะ ตรงนี้เห็นเหมือนมีผมเลยนะทุกคน เห็นมีผมแบบเหมือนผมหนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เก็บโคนตรงนี้นะคะ ตรงไหล่ท้ายทอยเนี่ยช่างเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆ ท้ายทอยคือเอ่อดำๆตรงนี้ก็คือเป็นรอยพับหนังศีรษะพี่ลูกค้านะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกันเนาะ เคยมีสิวแล้วก็เลยเกิดเป็นหลุม ก็ไม่ไม่ได้เป็นรอยสักนะคะ อันนี้เป็นผิวศีรษะ แล้วก็เราไล่เฉดนะคะ ไล่เฉดกรอบตรงนี้ดูแบบเข้มสวยมากๆแบบ ดูสวยเลยล่ะ สวยแบบเข้าแบบดูแบบไม่เวอร์เกินไปนะคะ แล้วก็เห็นเป็นลายผมแบบ สวยมากเลยค่ะ เหมือนมีผมจริงๆเลย เดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดูเนาะ เห็นเป็นเหมือนผมไหมคะ เนี่ยเก็บไปหมดเลยนะคะ ข้างบนก็เป็นงาน SMP ผสมต่อผมนะคะ ซึ่งเก็บได้เนียนละเอียดมากๆ เพราะว่าใช้เวลาไปน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าเกือบหกชั่วโมงนะคะเนี่ย แล้วก็ด้านนี้นะคะ ช่างเจี๊ยบให้ดู ลายจรทุกคน ลายจรก็ออกมาแบบ สวยแบบนี้เลยนะคะ จรก็คือเห็นเป็นแบบมีจรเพิ่มขึ้นมาจากที่พี่ลูกค้าเอ่อจะเห็นอ่อนๆเนาะ ช่างเจี๊ยบก็เลยเก็บให้เนียนขึ้นสวยนะคะ แล้วก็มาดูฝั่งนี้อีกทีนะคะ อาจจะเห็นแบบว่าเห็นไหมคะ เห็นเหมือนผมเข้มขึ้นมาทั่วบริเวณศีรษะเลย ด้านบนก็คือเห็นสวยสวยหมดเลยอ่ะ นะคะ เข้มดีนะคะ เข้มดีอะไรดีหมด โอเค ทุกคนสวยมาก อยากจะโชว์